ตามสองฝรั่งน้อยไปนะคะ ช่วงนี้ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันบัดดูนยูริ ขวดมาทิ้งนะคะ อันนี้ขวดแก้วขวดสีเนาะ โกมิชี
Maar dat staat kapot. Lang.
Is mooi hier.
Ja.
Ja.
Schilderij.
ว้าว ด้านนู้นเป็นสนามฟุตบอลเนาะ ไปตามมักซิมไปงานโรงเรียนของเด็กๆนะฮะ ไปอีกทางนึงแล้วไม่รอกันเลย ตรงนี้มันสวยอยากเอาภาพมาฝาก พี่น้องขาฝาผนังสปอตนะคะ Sportzaal Sportzaal ก็คือที่เล่นกีฬาของเด็กๆเนาะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ฝาผนังตรงนี้สวยมาก เข้าแถวยาวเลยเด็กนักเรียน ที่เล่นกีฬาของเด็กๆ ได้น้องมักซิม สวัสดีครับ เข้างานแล้วต้องใส่ กำไลนะคะบรันเจอะฟอมามาโอ โอ้เสียงเพลงสนั่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ได้เลยนะนี่ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ยายจ๋าจะสู้เสียงเพลงได้ไหมนะคะ มาดูกัน
Maar moet ik jou
ว่าจะรอดไม่รอด
Maar moet ik jou gehad doen?
อย่า
Zal die gewoon zo uit.
เอาดูกันนะคะ ว่าจะรอดไหมวันนี้ คิดถึงลานแบบนี้สมัยก่อนถ้ายายจ๋าดื่มนะคะ สนุกสนานเฮฮา นะพ่อพ่อแม่แม่เต้นกันนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้น5 โมงเย็นพี่น้องคะ น้องไอวิ่งหาเพื่อนแล้ว ได้อะไรมาลูกได้เอา the for the ginger the for yada
Dan zijn wij dat hier.
อะไรคานมาสเปล่
Ik voor de klem alleen.
รอเพื่อนอยู่นะฮะ
Ja.
โอ้ Kan je dansen?
Nee.
นี่ นะคะ อันนี้เป็นการละเล่นของเด็กๆเนาะ ในโรงเรียน
Vergeet hoor.
อันนี้เพื่อนร่วมห้อง นะ <laughs> What is spelen? เอา กูเจ๊ก ดูนะคะ เด็กๆเล่นกันตรงนี้เนาะ อันนี้ยายจ๋าเล่นไม่เป็นนะคะพี่น้องคะดูเด็กๆเขาจะเล่นกันยังไง สีสัน เซอร์ <laughs> เสียงสนั่นหวั่นไหวนิดนึงเนาะ วันนี้เป็นงานของเด็กๆที่โรงเรียน Jullie gaan begin? Jullie gaan begin? สองพี่น้องนะคะอันนี้ <laughs> ครูน คนนึงต้องนั่งหมุนสองคนเป็นเล่นนะ <laughs> อัตการตกดี <laughs> Linkerhand op blauw. Rap ook, hè? <laughs>
De ketchup en het zout. En dan kunnen we in die frietenzak gaan zien. Maar we hoeven eigenlijk niet te zien, want er valt hier niks meer te zien. Maar dat geeft wel een groot, geweldig, denderend applaus.
สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านแล้วสุดท้ายไม่รอดนะคะยายจ๋าโคงเคง นั่งเฝ้าโต๊ะแล้วตาลายควางๆอยู่ไม่ได้นะคะเนาะอันนี้ก็คืองานเลี้ยงของโรงเรียน ที่นี่นะคะเมืองนอกเนาะในต่างแดนหลังโควิดมาเนี่ยปีนี้เองที่มีงานโรงเรียนนะคะเขาจะมีการละเล่นแต่วันนี้เป็น ปาร์ตี้ใส่เสื้อ สะท้อนแสง ฝรั่งน้อยบ้านเราลืมนะคะป๊าป๊าก็บอกแต่เขาก็ลืมเนาะ เมื่อก่อนยายจ๋าดื่มเนาะพี่ๆหลายๆคนตรงนี้ลูกคนไทยยังไม่ทันโตก็จะมี 4-5 คน ไปงานเลี้ยงตรงนี้โอ้ยสนุกดื่มนะคะมีดื่มมีกินเนาะมีแซนด์วิชเขาเริ่มเปิดปกติแล้วเพราะว่าปาร์ตี้ครั้งที่แล้วก่อนที่ยายจ๋าไปเมืองไทยตอนนั้นยังไม่มีเครื่องดื่มเลยนะคะแล้วเขาก็จัดให้ แบ่ง คนเข้าทีละครึ่งแต่วันนี้คนเยอะมากคือปกติเลยนะมีของกินของขาย กับแซนด์วิช เฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์นะคะนั่นคือของหลักที่นี่เนาะภาษาของเด็กๆ <laughs> สุดท้ายยายจ๋าก็ไม่รอดต้องให้สามีกลับมาส่งแล้วก็กลับไปเฝ้าลูกชายเนาะงานเขาเริ่มเริ่ม 5 โมงเย็น เลิก 9 โมง ยายจ๋าอยู่ได้ชั่วโมงพยายามนั่งมอง เฝ้านะดู เขาแต่ลูกเขาก็วิ่งเล่นกับเพื่อนแหละ แรกๆก็ไปเดินพอเดินไปเดินมาตามลูกไม่ไหวต้องมานั่งที่เก้าอี้เห็น เด็กๆตัวน้อยๆใส่เสื้อ สะท้อนแสงเวลาเขาปิดไฟนะคะโอ้ยมองแล้วปวดใจบีบใจเนาะในช่วงนี้ กับพ่อแม่ทางเมืองไทยกับผู้ที่สูญเสียนะคะย้ำแล้วย้ำอีกขอให้เข้มแข็งขอให้แข็งแรง หัวใจของลูกหัวใจของพ่อแม่ก็คือลูกน้อยเนาะ เห็นเขาวิ่งเหมือนหิ่งห้อยน้อยในแสงความมืดยายจ๋าก็เก็บมา <sighs> สมองช่วงนี้อาจจะไปเครียดเรื่องนี้ด้วยเนาะอดเศร้าใจไปด้วยไม่ได้นะคะแล้วก็สุขภาพตัวเองด้วยแย่แย่นะคะขอโทษขออภัยก็เก็บภาพงานของลูกชายมาฝาก ยายจ๋าว่าตัวเองดีแล้วนะแต่ก็ไม่รอด เนาะก็ไว้คุยกันเจอหมอวันอังคารหมอจะว่าไง กับการที่ไปอยู่กับคนเยอะๆเราเริ่มจะไปไม่เป็นโคงเคง นะผะอืดผะอมแต่ไม่ถึงกับอ้วกแต่มานั่ง สมองมันไม่ได้ปวดนะคะเพียงแค่เราพยุงตัวยืนนานๆไม่ได้ เนาะเมื่อกลางวันยายจ๋าไปช็อปกับสามี ก็ไม่รอดเหมือนกัน ถึง กลับขากลับเนาะแวะดูเครื่องบินมีฝรั่งน้อยเห็นไหมฝรั่งน้อยบ่นแม่ว่าเธอนี่จะเอาไงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อกี้ยังอารมณ์เสียอยู่เลย กับป๊าป๊าคือการซื้อของนานเลือกนานเราก็หงุดหงิดแล้วเราไปไม่รอด คุมผัวออกจากช็อป แล้วคุณสามีเนี่ยจะไปต่อช็อปนั้นช็อปนี้บอกฉันไม่ไปขอกลับ พอนั่งรถมาพักนึงตรงสนามบินถ้าเข้าบ้านอารมณ์บูดมันก็ยังจะคาอยู่ไงในความรู้สึกตัวเองเนาะก็เลยบอกที่รัก พาฉัน ลงตรงนี้หน่อยเพราะเห็นเครื่องบินลงดูเครื่องบินหน่อยสิมันก็ได้สดชื่นขึ้นนะคะสดชื่นขึ้นเนาะฝรั่งน้อยก็ได้เจอเด็กๆผู้หญิงวิ่งเล่นตรงนั้นแต่คำติของฝรั่งน้อยนี่พูดตรงจากใจและโดนใจมากเมื่อกี้เขามากอดมาหอมเขากลัวที่จะ แม่จะเอาเขากลับบ้านด้วยนะคะพี่น้องคะ กลัวแม่จะเอาเขากลับบ้านด้วยเขาบอกมาม่าถ้าอยู่ไม่ไหวให้ป๊าไปส่งนะมากอดแม่นะฉันรู้ว่าเธอไม่สบาย แต่ฉันก็ยังอยากเล่นกับเพื่อนนะ ยายจ๋าก็นิ่งเขาก็ม้วยเลยแล้วก็หันไปหาเพื่อนยายจ๋าก็เลยบอกว่าโอเคฝรั่งน้อยหนูอย่าดื้อนะลูกอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าไปส่งมาม่าแป๊บเดียวเพราะมันใกล้ๆเนาะขับรถนี่ไม่ถึง 10 นาทีมั้งเนาะก็ยังเดินก็ยังไม่ถึงเลย เดินก็ประมาณ15 นาทีถ้าเดินอย่างช้าๆเพราะเลยโรงเรียนไปนิดเดียวนะคะป๊าป๊ามาส่งก็ตีรถกลับไปดูลูกเนาะสงสัยเล่นจนเลิกงานอะเนาะเพราะว่าถึง เขาเรียกอะไรอะ3 ทุ่มก็แป๊บเดียวแล้วเขาก็วิ่งเล่นเด็กโรงเรียนนะเด็กเยอะมากพ่อแม่เยอะมากนะนั่นคือความสำคัญของในต่างแดนแล้วก็มีผู้ เขาเรียกคนดูแลความ ปลอดภัยทั้งประตูออกประตูซ้ายประตูขวานะคะที่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราหายห่วงกับการที่ถ้าเราปล่อยเด็กเข้าเขตในอาณาจักรที่มีครูมีคนดูแลเนาะ นะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะขอเป็นกำลังใจแม่ๆและครอบครัวผู้สูญเสียทุกๆท่านนะคะหัวอกความเป็นแม่เนาะถึงขนาดยายจ๋าไม่สบาย ลูกบอกแรกๆว่ายายจ๋า ถามแม่ว่าไปไหวไหมมาม่าไหวลูกแม่จะไปเพราะกลางวันกลับมา เวลาเรามีอาการเอาย้อนใส่ตัวเองก่อนนะที่ไปช็อปแล้วไปดูเครื่องบินก็รู้สึกว่าสดชื่นแต่พอกลับมานะยายจ๋าน็อกนะคะยายจ๋านอน กับ2 ชั่วโมงมั้งแทนที่มันจะสดชื่นตื่นมาก็สั่นๆเบลอๆเนาะฮะก็ต้มมาม่ากินเนาะ เย็นมาก็ตั้งใจตั้งสติ เพื่อที่จะไปให้กับลูกนะคะสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะแต่ฝรั่งน้อยก็เข้าใจ ก็ดีใจแล้วที่ไม่บังคับเขากลับมานะคะเนาะเนี่ยตอนนี้ตาหมุนวิววิวเชื่อไหมว่านั่งอยู่ในงานปกติกลางวันแท้ๆเวลาตาลายอ่ะคนก็ยังเป็นสองหน้าแล้วเวลาในไฟแบบนั้นบอกเลยว่าไม่เห็นหน้าเห็นตาใครหมุนไปหมด <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องนั่งจับโต๊ะ <laughs> สามีบอกว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเธอต้องไปหาหมอเอาจริงเอาจังแล้วนะเราก็เลยบอกว่าวันอังคารนี้ไง เขาบอกว่าไม่ต้องรอไหมอ่ะวันจันทร์เนี่ยเธอไปเถอะไอ้เรื่องกับหัวโคงเคงไอ้เรื่องที่เธอเดินพยุงตัวเองกับเสียงดังกับคนเยอะๆไม่ได้เนี่ยมันไม่ปกติแล้วนะ สงสัยฉันจะบ้าเธอส่งโรงพยาบาลบ้าแล้วมั้งที่รักว่าแล้วฝรั่งว่าไงรู้ไหมนั่งรถกลับมา ฝรั่งบอกว่าเธอคิดว่าเธอไปโรงพยาบาลบ้าแล้วเธอจะหายบ้าเหรอว่า โอ้ หงุดหงิดอารมณ์มากเลยนะวันนี้ โอเคไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ